สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน ฮอตต้า ฮอตต้าสิ โล่ง Isuzu D-Max Super Common Rail รุ่นใหม่ของโลก
นี่คือบรรยากาศยามเช้าที่สะพานใหม่ มหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร แรงงานเกือบทั้งหมดของที่นี่เป็นแรงงานชาวพม่า แต่จะว่าไปแล้วที่สะพานปลาก็เป็นเพียงหนึ่งจุดในอีกหลายหลายแห่งทั่วประเทศไทย ที่ตอนนี้มีแรงงานพม่าทำงานแล้วก็อาศัยอยู่ ทั้งที่แบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย พวกเขามาจากส่วนไหนของพม่า เข้ามาในเมืองไทยได้อย่างไร และทำไมจะต้องมาทำงานในเมืองไทย สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะหาคำตอบในค่ำคืนนี้ค่ะ
ชีพจรโลกวันนี้เป็นเรื่องที่ความจริงมีท่านผู้ชมถามมาเยอะเลยนะครับว่าเมื่อไหร่จะทำเจาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างด้าวที่เป็นเรื่องร้อนแรงในหลายๆจังหวัดและความจริงเนี่ยเป็นประเด็นที่ว่าคนไทยถูกแย่งงาน มีแรงงาน ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านพม่า กัมพูชาลาว นี่ยังไม่พูดถึงที่ลงมาจากเมืองจีน ทางเหนือแล้วก็ ลงไปจนถึงปากใต้นะครับหรือว่าคนรัสเซียที่มาอยู่บางเมืองเช่นพัทยาหรือว่าเกาหลีเหนือที่หลบหนีการเมืองมาเข้าไทยเพื่อจุดประสงค์ที่จะขอลี้ภัยแล้วก็ไปประเทศอื่นแต่เรากำลังพูดถึงคนที่อพยพเข้ามาแล้วมาปักหลักทำมาหากินในประเทศไทยซึ่งมีจำนวนทั้งหมดเนี่ยเป็นล้านคนนะครับ
ค่ะ
การประมาณการของนักวิชาการในเมืองไทยต่างๆเนี่ยประมาณก็ว่าแรงงานต่างด้าวตอนนี้เกือบสองล้านห้าแสนคนนะฮะ รวมที่ถูกต้องด้วยฮะสองแล้วก็คือรวมรวม ที่จดทะเบียนด้วยผิดกฎหมายด้วยและครอบครัวด้วย
เราต้องเข้าใจว่า มันเหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งที่มันที่มันมาต้นเล็กๆอยู่ เวลาเราปลูกลงไปเนี่ย นะครับมันก็จะเริ่มเติบโต ขึ้นทุกวันขึ้นทุกปี พอโตเข้ามากๆเราก็ต้องถามต่อว่าเราจะถอนถอนได้ไหม นะตอนนี้ถอนไม่ได้แล้ว
แต่วันนี้เนี่ยเรามาแก้ตรงกลางเหตุ เขามากันเยอะแล้ว ทำอย่างไรก็ต้องพยายามผลักดันกลับ แล้วก็รับใหม่เข้ามาด้วยความถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าเอาตัวเลขหรือว่าสถิติของกระทรวงแรงงานนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพิ่มขึ้นทุกปีเลยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน คน แต่ว่าพอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เฉพาะปีเดียวเนี่ยนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน คนค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นญี่ปุ่น
แต่ว่าเราไม่ใช่แค่เอาตัวเลขทางการมานะครับ คุณวินารัตน์ไปเจาะในหลายๆจุด โดยเฉพาะตรงชายแดนนะครับ ถ้าดูแผนที่จะรู้เลยครับว่าเพื่อนบ้านที่หลบลี้เข้ามาเพื่อจะหางานทำในไทยเนี่ยมาจากที่ไหนได้บ้าง ค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมครับ คุณวินารัตน์ว่า มาจากเพื่อนบ้านทางตะวันตกและทางตะวันออกทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ทางทางแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยอีสานไม่ว่าจะเป็น ทางทางฝั่งที่ใกล้ๆกับลาวนะครับมุกดาหารอุบลราชธานีนครพนมเนี่ยเราเคยไปสำรวจแล้วจะมีพม่าน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานลาวกับเขมร พอสมควรแต่เขมรก็น้อยเขมรเนี่ยจะไปทางฝั่ง ภาคตะวันออกของไทยเช่นระนองชลบุรีตราดอะไรพวกนี้จะเยอะมากแล้วก็ พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่เราพบว่ามีคนเขมรเยอะมากคือสงขลากับปัตตานีเพราะพวกนี้เขาข้ามเรือครอสแบบตรงมาได้เลยพวกนี้ครับพม่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางฝั่งอันดามันของไทยเช่นภูเก็ตพังงากระบี่กระบี่แล้วก็ ระนอง
มากที่สุดคือพม่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จากพม่าเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาตามที่มาขึ้นทะเบียนนะคะตอนสิ้นปีที่แล้วเนี่ยปี
อืม
สี่เก้า นะคะ ห้าแสนหกหมื่น คน อันนี้มาขึ้นทะเบียนนะคะไอ้ไอ้ที่แบบไม่ขึ้นทะเบียนอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
อันดับสองมาจากลาวค่ะ
อืม
แปดหมื่นสี่พัน คน
ครับ
แล้วก็อันดับสามนะคะ กัมพูชาค่ะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คน
เข้ามาทำงานอะไรบ้าง
ปัจจุบันนี้ก็มีอาชีพมากขึ้นนะคะเป็นความต้องการของนายจ้างก็จะมีตั้งแต่ประมงต่อเนื่องทะเลคือทำงานในโรงงานใน อุตสาหกรรมครัวเรือนที่เรียกว่าล้งนะคะแล้วแม่บ้านแล้วก็เกษตรนะคะในในส่วนที่เป็นอำเภอบ้านแพ้วก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเกษตรในสวนมากขึ้น
พูดได้ว่ามีแรงงานต่างด้าวเนี่ยไปทำเกือบทุกทุกทุกกิจการแล้วนะครับแต่ก่อนเราจะมีประมาณสิบ สิบห้าหรือสิบสี่กิจการที่สงวนไว้ให้คนไทยทำใช่ไหมเช่นช่างตัดผมช่างเสริมสวยแล้วก็คนขับรถบริการพวกรถแท็กซี่รถตุ๊กอะไรพวกนี้ฮะแต่ว่าถ้าไปแถบพื้นที่ชายแดนเนี่ย บางคนก็เห็นพม่าเนี่ยมาขับรถบริการแล้วก็แท็กซี่ขับรถตุ๊กๆอะไรพวกนี้แล้วแต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะยังไม่มี
การประมงก็บอกว่าเหตุมันเกิดเมื่อ สิบแปด ปีก่อนครับ สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง ตอนที่เกิดพายุเกถ้าจำได้ ตอนนั้นเนี่ยมีลูกเรือประมงไทยเสียชีวิตไปเยอะทำให้เราขาดชาวประมง และช่วงนั้นแหละครับที่ชาวพม่าเนี่ยเข้ามาสวมแทนตำแหน่งต่างๆในเรือประมงครับฉะนั้นแต่ก่อนนี้จะเป็นคนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มาทำอาชีพทางด้านประมงตอนหลังจะเป็นชาวประมงที่เป็นชาวพม่าเพราะว่าคนเหล่านี้เขา อดทนเขาอึดเขาบึกบึนและเขาพร้อมที่จะทำงานเหนื่อยด้วยรายได้ที่น้อยกว่าคนไทยเมื่อการศึกษาดีขึ้นเนี่ยก็จะไปเลือกหางานที่เบาลงหน่อยค่าจ้างดีขึ้นหน่อยฉะนั้นนี่ ก็เกิดประเด็นว่าเอ๊ะคนพม่าเข้ามาแย่งงานคนไทย หรือว่านี่เป็นกระบวนการปกติของการที่คนไทยเริ่มยกฐานะตัวเองการศึกษาดีขึ้นหารายได้หางานการที่ สบายขึ้นหรือว่าที่ตอบแทนดีกว่าและในระดับล่างนั้นก็จะเป็นแรงงานต่างประเทศที่เข้ามาสวมแทน
ก็เป็นงานที่คนไทยไม่ทำนะงาน งานหนักงานซ้ำซากงานเสี่ยงงานสกปรกนะฮะพวกนี้เป็นมาทดแทนแรงงาน ไทยที่เราไม่ทำ ก็อยู่ในพวกงานการเมนต์งานโรงงานตุ๊กตา ทอไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยคนไทยนี่จะจะ คนไทยนี่จะไปทำงานที่ไต้หวันนะฮะเฉพาะคนที่ต่างนี่จะไปทำไต้หวันจำนวนมากครับ ซึ่งมีรายได้ดีกว่าครับตอนนี้ต้องเข้าใจนะว่าคนไทยเราส่วนใหญ่จะจบปริญญาตรีแล้วงานที่ทำโรงงานอะไรจะไม่ค่อยไม่ค่อยทำนะฮะ งานโรงงานเนี่ยคนไทยจะทำน้อยลงเนื่องจากเรามีส่งเสริมการศึกษาใช่ไหมฮะก็มีคนไทยก็มีความเป็นอยู่ดีขึ้น
ผมเรียนข้อมูลบางอย่างทราบและอาจจะไม่สบายใจกันเนี่ยนะครับ วันนี้เรามีคนว่างงานประมาณ เจ็ดแสน คน คนว่างงานคือคนไม่มีงานทำ และยังว่างงานเนื่องจากฤดูกาลที่เพาะปลูกหรืออะไรต่างๆภาคเกษตรนี่อีกประมาณแสนกว่าแรงงาน อย่างวันนี้เนี่ยนะครับ เรามีเด็กจบการศึกษา ชั้นมัธยม ปวช ปวส และก็อุดมศึกษา ประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งล้านห้าแสนคน
ดูเหมือนว่าเราจะได้ผลดีทางเศรษฐกิจเพราะแรงงานเราขาดแต่ในด้านผลเสียทางด้านสังคมเนี่ยมันไม่มีใครประเมินเพราะฉะนั้นพี่ก็ขอย้ำตรงนี้ว่าการมองมีมุมมองที่หาทางออกร่วมกันเถอะและยกมาเป็นเรื่องของที่ประเทศไทยต้องมาคิด คิดต่อจากที่ว่าถ้าเอาแรงงานมาใช้แล้วเราจะคิดยังไงที่จะทำให้ สังคมเราอยู่แล้วน่าอยู่อ่ะตอนนี้มันเริ่มจะไม่น่าอยู่แล้ว
นี่คือประเด็นบวกลบให้ดูกันนะครับแต่ว่าวันนี้คุณวีณารัตน์จะไป ไปแม่สอดเลย
ใช่ค่ะ
ไปมหาชัยเลย
ตากนะคะ
แล้วก็ไปสำรวจหลายๆจุด
เฉพาะจังหวัดตากนะคะที่มี
คุณวีณารัตน์จะไปที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับไปตรงชายแดนไทยพม่านี่แหละไปสำรวจตรวจสอบดูเลยครับว่าการกระโดดข้ามไปข้ามมาของแรงงานต่างด้าวจากพม่านั้นเขามีวิธีการเขามีลูกเล่นและก็เขาพยายามจะตบตาเจ้าหน้าที่ได้อย่างไรครับอีกสักครู่ครับ